ทานทรมานว่ะ ตัวตลกเฉย มาปะเนี่ย โอ้ถ้ามาตรงนี้นี่โดนตีฟรีไปทีเลยเนี่ย ฝากดูแลน้องสี่คูณร้อยด้วยนะคะ ผมอะต้องให้เขาแบก สวัสดีคุณซิมิลันด้วยครับผม สี่คูณร้อยแบกผมหน่อย เล่นฝั่งนู้นว่ะบ้านเล็กอะ ปั่นไปแบบชิวๆหนึ่งเครื่อง ลูกศิษย์ พาราไม อ่านว่าอะไรวะ สวย สองเครื่องว่ะเพื่อนเรา จุกอย่างเข้ม ทางนี้โล่งเกิน ล่วงว่ะ ล่วงใกล้ๆที่เราตรงนั้นเลยนะ เดี๋ยวเขาปั่นไฟอ่ะเดี๋ยวไปช่วย เฮ้ยทำเป็นเล่น มาพอดีด้วยนะ ไปช่วยปะไปช่วยปะ เขายังวนหาอยู่เลยวะ เขาน่าจะเหยียบเครื่องนั้นไปแล้ว เราจะไปซ้ำ วันนี้มาต่างจังหวัดค่ะเลยไม่ได้เล่นกับน้องอ๋อครับผม ได้ได้ได้โอ้โหทืบแรงด้วยปะเนี่ย แล้วเรามาดูสเต็ปจุกจุกแดนอีสานนะอืมโดนไปหนึ่งทีกับเปไม้หนึ่งแผ่น มาว่างๆเดี๋ยวไว้มาเล่นด้วยกันได้นะครับผมใครที่อยากเล่นเนาะ แอดแอดกันมาได้ครับไปเพื่อนไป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  แม่งตามว่ะ ไปเพื่อนไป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 เออฉีกให้ขาดเป็นกระดาษ เอ สี่ ซ้ำเครื่องอีกแล้วแม่ง มาว่ะ เริ่มตึงเริ่มตึงมาเนี่ยเริ่มตึงมาเนี่ย จุกกิ้งแดนอีสานว่ะจุกนานว่ะเฮ้ย เข้มเกิน หิวหน่อย หิวหน่อย โอ้โหล่วงตรงนั้นพอดีเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน ไม่เห็นหรอก มาช่วยแล้วเพื่อน เฮ้ยลูกศิษย์โดนเหรอ ไม้เหลือให้กูกี่แผ่นวะเนี่ย ไปไปไปช่วยหญิงไปช่วยหญิง มีวิ่งหลอกมีวิ่งหลอก เรามาลุ้นกันโนวันจะทำงานหรือเปล่า สวยครับผม เปิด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  อ้าวไม่เปิดอ่ะ เปิดล่อเลยละกัน ล่วงมะเนี่ย มีโนวันหรือเปล่าเรามาลุ้นกัน อันนั้นคือ เขาไปจูกันตรงไหนวะ มาเยอะอยู่มาเยอะอยู่ดูจากสายตาประมาณ สามสี่ แผ่นได้ เอาวัยรุ่นสี่คูณร้อยออกไปเลยเหรอ เอาออกไม่ทันด้วย <laughs> โอ้โห ออกไม่ทันด้วยไอ้น้องคนนี้อยู่นี่วะ เอ้าเวรกรรม ล่วงสองมะเนี่ย สวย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  มานี่เอ้าโอ้โหวิ่งสวนเฉย วิ่งสวนเฉย เออสวยงามสวยงาม รอดไหมเนี่ย ยังไม่รอดอีกเหรอ Save save โอ้โหโอ้โหโอ้โหช็อต save ช็อต save โอ้โห โอ้โหช็อต ช็อตนี้ ช็อตนี้โอ้โห อย่าง save juking แดนอีสานเขาเจอท่อครับ อืม อ๋อเข้ากุญแจมา โอ้โหอย่าง save มีทิปแรงด้วยนะผม จี จี ป่ะ เล่นด้วยครับชื่อแดดดี้โอเคได้ครับผม มามามา